สังเกตดูแล้วเพื่อน เห็นไหมกระดิ่งแจ้งเตือน กระดิ่งแจ้งเตือน บอกเป็นสัญญาณการทำงานที่สื่อสารถึงกันการสื่อสารถึงกัน เธอส่งมาเธอส่งมาฉันก็ส่งไป บอกว่าครีเอเตอร์เมืองไทย ทำงานต่อไป ทำงานต่อไป สู้ต่อไปนะจ๊ะเพื่อนจ๋า สู้ต่อไปนะจ๊ะเพื่อนจ๋า โคกหนองนาโมเดล ของเราดูสิครับเพื่อนค่ะ ส้มเขียวหวานกำลังโต เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยใส่ เสริม เมล็ด เสริมหมากเสริมผลเสริมราก เสริมทุกส่วนในหน้าฝนนะ คือปุ๋ยสูตร15 15 15 3ตัว ปุ๋ย NPK NPK สูตร15 15 15 บำรุงทุกส่วน ให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง มีหมากมีผลดี มีหมากมีผลดี สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋าสวัสดี โคกหนองนาโมเดล บ้านดงน้อยตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพื่อนคะรายงานตัวแล้ว เช้าวันนี้ดีเยี่ยมนะบรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนคะเราก็ทำงานต่อไป ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป แต่ว่าครีเอเตอร์นี่นะคะจะต้องมี การส่งงานสม่ำเสมอไม่ผิดกฎชุมชน ไม่ละเมิดคนอื่น แล้วก็ ขยันขันแข็งไปปฏิสัมพันธ์เพื่อนเยอะๆ เขาก็จะ มาปฏิสัมพันธ์เราเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนค่ะ มันไม่มีอะไรมากมาย ขยันอดทนสู้ๆ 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 อ้าว เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า ช่วยดูคลิปให้เพื่อนด้วยนะ คลิปเพื่อนมาก็อย่าเลื่อนผ่านนะ นอกจากไม่เลื่อนผ่านแล้วเรายังจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป ในคลิปเพื่อน ดูให้เพื่อน อย่างน้อยที่สุดก็5วินาทีขึ้นไปนะเพื่อนนะ5วินาที10วินาทีหรือจนจบ คลิปเพื่อน เพื่อนก็จะได้การเข้าถึงที่ดี นะคะเพื่อนค่ะ พยายามนะ <laughs> พยายามดู ให้ซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราเป็น creator มือใหม่ creator มือใหม่นะ ยังไม่เก่านะ แล้วก็ช่วงนี้นะ ก็พยายามทำคลิปยาวส่งด้วยเพื่อนค่ะ คลิปยาวนะเพื่อนนะ คลิปยาว พยายามส่งเข้าไปด้วยนะ เพื่อบันทึกเป็นผลงานของเราไว้บ้าง พยายามพูดเยอะๆ พูดเยอะๆหน่อย มือนิ่งๆหน่อย อย่ามือสั่นนะ เดี๋ยวใจจะสั่นตามไปด้วยเยอะนะจ๊ะเพื่อนจ๋า